อยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสกิจกรรมจิตอาสานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนำจิตอาสาพระราชทานร่วมพัฒนามัสยิดกลางประจำจังหวัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครับ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ กำลังพลจิตอาสาจากหน่วยทหารตำรวจและประชาชนร่วมในกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณมัสยิดกลางประจำจังหวัดนราธิวาส ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ
ด้วยทรงมุ่งหวังนะคะให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามีความรักความสามัคคีเสียสละมีน้ำใจร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนซึ่งครั้งนี้ได้ร่วมกันเก็บกวาดขยะตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้ทำความสะอาดบริเวณรอบมัสยิดกลางประจำจังหวัดซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่